เป็นศิลปะที่วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็อันนี้ ประตูด้านหน้านะคะ สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือวิหารพระอวโลกิเตศวรกวนอิมนะคะ สร้างด้วยหยกเขียวนะคะ นะเป็นพระโพธิสัตว์ปางพันเนตรพันกรนะคะ พันมือพันตานะคะ อันนี้อาจารย์เอาหนังสือมาถวายนะคะ เป็นบทสวดพระโพธิสัตว์กวนอิม อันนี้เป็นพระอวโลกิเตศวรนะคะ พระแม่กวนอิมพันมือพันตานั่นเอง